สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ตักเตือนมานะครับในเรื่องของระมัดระวังเรื่องฝนฟ้าอากาศนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่นะครับอยู่ในแวดวงการก่อสร้างนะแนะนำข้อมูล ข้อมูลบางอย่างนะครับอาจจะเป็นข้อมูลทางเชิงลึกนะครับ ก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับในส่วนที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับในคลิปต่อไป เพื่อจะได้นะครับเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเพื่อน ในคลิปหน้า วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาดูนะครับ skywalk เปิดใหม่นะวันนี้เป็นวันแรกเลยวันที่ห้า ผมจะมา เดินดูนะครับว่า skywalk ตัวเนี้ยนะมีช่องทางเข้าออกอย่างไรบ้าง สำหรับเพื่อนๆที่ อาจจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะครับ ก็มาชมคลิป ก็จะได้เห็นนะครับว่า เเขาเดินไปทางไหนด้านไหนนะเป็น skywalk ตัวใหม่ที่ต่อเพิ่มนะครับจากตัวเดิม ที่ปกติก็จะไปเชื่อมตรง mrt พหลโยธินช่องทางออกที่สามแล้วก็ ไปเข้าห้างยูเนียนมอลล์ ทางเดินนี่เขาจะบอกตลอดเลยนะครับบอกทางเชื่อมตลอดว่าให้เดินไปทางไหนนะเพราะว่าตอนนี้ก็เปิดใหม่ๆนะครับหลายท่านก็อาจจะไม่ทราบ ก็เดินตรงไปนะครับที่เราเคยเดินไปทางยูเนียนมอลล์กับ mrt นะครับ พอมาถึงตรงจุดนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยปกติก็จะปิดไว้ นะครับด้านซ้ายก็เป็นยูเนียนมอลล์นะครับ ด้านขวาก็เป็น mrt พหลโยธินช่องทางออกที่สาม นะครับตรงนี้เราก็จะลงไป mrt ได้นะ แต่ว่ามีทางที่สะดวกกว่านั้นนะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยแหละที่เราจะไปเชื่อมต่อกับ mrt ตรงนี้เขาเปิดใช้แล้วนะครับปกติก็ปิดเอาไว้ เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมาเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไป ดู skywalk ตัวนี้นะที่เขา เปิดใช้แล้ว แจ้งไว้เนี่ยเปิดใช้แล้วนะ เดี๋ยวจะ ไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวไม่ทราบเนี่ยเขาก็พยายามที่จะติดตลอดเลยนะตลอดทางนะครับตลอดเส้นทางเนี่ยเขาจะ ประกาศไว้ตลอด เดินตรงมาตลอดนะครับแล้วก็จะมีทางหักเลี้ยวซ้าย จนสุดทางก็จะมีให้เลี้ยวซ้ายเราก็เลี้ยวซ้าย ตรงนี้จะเป็น บันไดเลื่อนนะครับแต่ว่าเป็นบันไดเลื่อนเฉพาะขึ้นมานะจากชั้นล่าง ตอนนี้เราอยู่ ชั้นบนนะครับก็จะมีชั้นล่างนะ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อที่กว้างนะ ในอนาคตน่าจะมีการนะครับทำเป็นร้านค้าหรืออะไรสักอย่างตรงนี้นะ ตรงหน้าผมนี่จะมี ลิฟต์โดยสารอยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวผมพาสำรวจด้านบนก่อนนะมันมีด้านบนแล้วก็ด้านล่างที่เชื่อมต่อกับ mrt ได้ตรงด้านล่างตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับจาก bts นะครับยังไงมาดูด้านบนนี้ก่อน ตรงนี้มี ลิฟต์โดยสาร เราก็มีป้ายบอกนะครับในป้ายนี้จะบอกว่า เป็นลูกศรลงนะ นะครับเป็นลูกศรลง ไป mrt ก็คือว่าต้องลงอย่างเดียวครับตรงนี้ เราจะลงไปด้านล่างนะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่อาจจะ เข่าไม่ดีอะไรไม่ดีนะครับหรือผู้พิการ ก็สามารถจะมาใช้ลิฟต์ตัวนี้ลงไปด้านล่าง ตรงนี้ก็เป็นป้ายบอกนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าด้านซ้ายก็ไปลิฟต์โดยสารลง mrt นะครับด้านขวาลูกศรก็บอกว่าให้ไป bts แล้วยังมี ทางลงอีกทางหนึ่งที่สามารถลงได้ก็คือด้านหน้าของผมเนี่ยแหละ เดี๋ยวยังไงบันไดเลื่อนนะครับเดี๋ยว ช่วงท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะ เดินกลับให้ดูนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับก็มีทางลงลิฟต์หนึ่งตัวนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นบันไดธรรมดา นะครับที่สามารถลงไปด้านล่าง นะครับเราลงมาด้านล่างนะครับจะมองเห็นถนนนะถนนด้านหน้าก็เป็นถนนลาดพร้าวนะครับ ก็เป็นห้องที่กว้างนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับ ว่า ไป bts ทางไหน mrt ทางไหน นะครับอันนี้ก็เป็นบันไดที่ผมลงมาเมื่อสักครู่นี้ ด้านหน้าของผมก็เป็น mrt พหลโยธินช่องทางเข้าออกที่สี่ นะครับเมื่อเราลงจาก bts นะครับ ถ้าลงบันไดนะครับก็ด้านหน้านี่ก็เดินเข้าไป mrt ได้เลย นะครับตรงนี้ด้านขวานะก็เป็นบันไดเลื่อนที่ขึ้นไปเป็นช่วงแรกที่ผมมาเห็นนั่นแหละ นะครับอันนี้เป็นบันไดเลื่อนขึ้น ขึ้นข้างบนนะครับไป bts ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกถนนพหลโยธิน นะครับยังไม่หมดนะครับยังมีจุดที่น่าสนใจอีกนะครับคือ ด้านตรงไปนะครับข้างหน้าของผมนะ นะครับมีลิฟต์โดยสารเราไปดูกันนะครับว่าเป็นลิฟต์โดยสารอะไรบ้างนะมีทั้งหมดสองตัวตรงนี้ ก็สำหรับลิฟต์ตรงนี้นะครับลิฟต์ตัวซ้ายนี่ก็เราอยู่ตรงนี้ก็คือขึ้นอย่างเดียวนะครับเป็นของ bts เขา เราก็ขึ้นไปด้านบนนะแล้วถ้าเราอยู่ด้านบนเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผม พาไปชมนะก็คือลงอย่างเดียวนะครับพอลงมาปั๊บเราจะไป mrt นะครับเขาก็จะมีลูกศรว่าลงอย่างเดียวของ mrt ด้านขวาลงไปที่ ชั้นจำหน่ายตั๋วของ mrt ตรงนี้ก็เป็นทาง เข้าออก นะครับสำหรับผู้พิการที่อาจจะมีรถวีลแชร์นะครับเข้ามาด้านนี้จาก ถนน ลาดพร้าวนะครับ ก็ดูทั่วๆนะครับ เห็นนะครับ mrt ทางเข้า นะครับ ตรงนี้นะก็มีบันได ทางขึ้นลง แล้วก็มีทางเข้าออกนะครับพหลโยธินถนนลาดพร้าว แล้วก็มีบันไดเลื่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผม ลองใช้บันไดเลื่อนสักหน่อย นะครับ เป็นบันไดเลื่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นตัวขึ้นนะครับ ถ้าเราจะไป bts หรือ Union Mall นะครับ ก็ ขึ้นไปด้านนี้ได้เลย สวนสมเด็จย่าตรงนี้ก็มาแนะนำนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ skywalkห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ตัวใหม่ ระยะทางจาก bts ไป mrt ก็ประมาณ สามร้อย เมตร ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ